สบายดีจ้า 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 ฝนกระตก อีกิกระซออีจอยกระเสีย สบายดีเด้อจ้า พี่น้องอีกทุกท่าน น้องยุกิเป็นตากล้องเด้อจ้า ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย บ่าวใจพญาพามกับ ไปหาอีจอย อีจอยเครียดเป็นขนาดเลยเว้ย เว้าใส่น้อยเดียวนึงก็ไปเล็งเสงเล็งเสง ปกตินางบ่เคยไปได้พี่น้องเอ้ยเพอนางย่างบ่ฮอดใส่ เฮาก็เว้าหยอกซื่อๆว่า มึงก็บ่ขึ้นจะไปกินนั่นไปน้ำหมูน้ำกองไปหากินหญ้ากินยุงเนี่ยบ่ เพราะว่าเป็นเสงเป่งเสงลงถงพี่น้องหัวซักเป็นกุ่นกุ่นกุ่นไป คิดว่าสิลงไปอยู่น้ำงัวเถิก กายงัวเถิกหัวซักตกขนาเป็นกุ่นกุ่นไปปาดโธ่ ว่าหูเลือหูความปานนั้นพี่น้อง เว้าหยอกก็บ่ได้ไปอหลีไปเพิ่นบ่มาอีกบัดนี้ สาเหตุที่บ่มานี่บ่แม่นว่าบ่จักทางมาบ่หยังใดเมื่อยพี่น้อง <laughs> เมื่อยแล้วสิมาบ่ได้ น่าสินอนอยู่แถวข้างคันนาแหละคันแม่นฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่เพิ่นตาย รอเบิ่งว่าบ่าวใจสินำเพิ่นเห็นบ่ พยาพามก็ไปหาเมื่อวานนี่ ก็บ่เห็น มีแต่ข้าวเย็นโอ้ย อีจุกินี่มันสิกินหยังน้อย มันกินข้าวเย็นบ่น้อ
ตกแล้ว
ไปทางไหนล่ะพ่อปากนี่ พ่อน่ะ
เป็นได้ไร ยืนหนักเลงเด้อ
ตัวเก่าอยู่ตัวเก่า
ตัวเก่าตัวใหม่แล้วเหมือนเขาเอานี่แหละ
เอาท่านอยู่ของไก่รู้ตัวปะอยู่ ตัวใหม่ยากมั้ง
หากันยากยากกันนะพี่น้องสีเผินกันเดียวกับสีหยาสีคะน้าสับสีนางจ่อย อ่ะฝนกระตก กินบ่ขาวเนี่ย จิ ไปหาตัวยังพามเสียเป็นหีหีพี่น้องเลย ฝนก็ตก น้องชายมีเงื้องมาพี่น้อง
ทำไม
เอาย่างซะก่อนจ้ะ
ปิ้งปลาพี่น้อง
อืม
แม่กับพวกเก็บขี้หู
ปลาของ ซื้อตั้งแต่พุ่นแล้วพี่น้องเอือบไว้ในตู้เย็นเอามาปิ้งกินก่อน แล้วมันคล้ายพาทางเด้อพ่อ
รู้โหเดียวเลยนะ แล้วมันนั่งหัวเช้า
<laughs> มันได้แต่มันหนัง
จะว่าอย่าง
ฮะ
นั่งจะว่าอย่างนั่งอยู่ท้อง
อันใช่บ่อยอะไร
อ่าแจ๊แจ๊แจ๊อยู่ท้อง
คันลงแต่ท้องเนี่ย
ลงท้องของว่าพี่เลย
มันดูนะมันเห็นนะ บ่าวใจมันลบเอารถแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เห็นอีจอย มันคือดื้อแท้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไป
ย่างเฮิงกูบ่อยากเล่นเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ย่างเฮิงกูเขาแจ้งงงๆพอมันสิไปขายข่าวเด้อ
เขาหากินนะตีกินหัวในสวนเขาห่างเหี่ยว
มัน
แต่งผักเขาพี่น้อง
ก็บ่ได้ว่าหยัง
เออ
ว่า
ของแบะแบะไปลอยปลายเนาะ
อันนี้แกงอันผักหวาน
โอ้ร้อยเบโต
ไปใช้มันกันยาก
ใส่เห็ดบดใส่ไข่มดแดงพี่น้อง
ยากได้ลอยปลายโต
เบหา
ปิ้งปลาพี่น้อง
อ่า
อันนี้กระแจ่วมักเล่นเฮาอันนี้เฮาป้าน้ำแม่เต้พี่น้อง
เมคนไปเรียน
อันนี้ปิ้งไก่พี่น้องเฮาไปเอาน้ำแม่ยายเขียวเพิ่นบ่ทันปิ้ง
เออ โตกับว่าได้กี่ไร่หัวใจแม่นมันแม่ฮะ
ไปซื้อน้ำแม่ยายเขียวมา สิมาปิ้งอันสู่น้องชายแม่ยายเงิงกินพี่น้องน้องชายลูกลูกอ้าวลูกอาแหละพี่น้อง
บ้านนี้ก็ เอาไปหามีลูกโตว่าไงแต่เขาก็ บ่พิษเป็นเลวกันแล้วว่ะ
เราไปอยู่ใกล้บ้านเรามาบอกงานแต่งลูกสาวเรา มาส่งข่าว
บ่พิษเป็นเลวกัน
เราไปอยู่ใกล้บ้านพี่น้อง
พอในนั้นบ่แม่โอ้ยแต่มึงกับพ่อมึงก็ยังบ่ถือกันแล้วว่ะ
ลูกอาวบ่วะลูกอาวลูกละบ่าวอย่างนี้แหละพี่น้อง
เซินไปเอาความเรา
อืม อืมแต่เจ็บเอา
ปิ้งไก่แม่ยายเขียว
มีลูกบ่แม่นลูกโตเนาะ
อืม มึงก็พอลูกแท้ๆก็ยังบ่ถือกันแล้วว่ะ
ตาเจ้าเขาเจ้าโบกันอยู่เนาะ แล้วเบิ่ละดำ
กินข้าวเช้าพี่น้อง ปิ้งไก่แกงเห็ด
สบายดีป่าลุงกินข้าวนำลูก
เออน้องเขาเนี่ยความเริ่มเลย
เน่น่ะติ๊บหั่นน่ะ
เด็ก
เว้นเอาติ๊บข้าวโอ้ย กินข้าวพี่น้องกินข้าวเช้า ปล่อยแล้วบ่งัว
โอ้ยนะ มากินดองอย่างน้ำบ่เอง
อืม มาได้กินดองแล้วก็จังนำเบิ่ง
มีดอกโมยบาลก็ดิ
พี่จอยสร้างความวุ่นวายแล้วพี่น้องเอ้ยหาก็บ่เจอ
ไม่ว่า
มามามากินข้าวเด้อ กินข้าวน้ำกัน เฮ็ดแกงเฮ็ดบ่ เฮ็ดไปจ้ะ
อืมแกงเห็ดบดแล้วก็ใส่ผักหวานใส่ไข่หมด
อืมบ้านท่านหมู่เจ้าเราได้กินเฮ็ดบดแล้ว
เขา
โอ้ย
สบายดีเฮ็ดบดเออบุ่มเราซื้อมา
ซื่น
เอามาไหมเอ้ยข้าวเอ้ย
ไปกับบอกกินเนาะมะเขือ
เป็นเหงา
เกลือพอยังใช่เอามานะ
อืม อืม
มันต้องจี่เฮาก็บ่ได้จี่จักเทื่อมีแต่ต้มมะเขือหน่อยเนียน
เผาเอาไม่น่า
แม่นเผาเอานะบ่เฒ่า
เผา เผามีปลามีหยังเฮาก็ปิ้งไป
มะเขือหน่วยใหญ่ๆนะพี่น้อง
มีปลาแล้วก็ตำใส่กับปลาเนี่ย
กินแล้ว ข้าวนะกินแล้ว
ไปบอกกินดอกมันบ่เท่า
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บๆป้าโถ แกงผักหวานใส่ไข่หมดใส่เฮ็ดบด
ปลาคองบ่เฒ่าเอือไปเฮิงมันน่ะเป็นอันนั้น
นี่ได้
อืมเอือไปตู้เย็นไปเฮิง
โอ้ยอันนี้ก็ลืมเอา
เน่าแล้ว
เหม็นแหละลืมเอากระตู้เย็น
ลองใส่กิน เนี่ยมันสามคำเลยเนาะ
แฮมสามคำไปดองนะ สิพากันไปแต่เช้าแล้ว
สองใจไปหัน
เฮ้ยเก้าโมง มากะไกลเติบ
เพื่อ
อืม
เพื่อย่านว่ามัน
เผื่อนั่นเผื่อนี่เนาะ
อืม
สี่โมงก็ไปแหละ ห้องเก้าโมงผูกแขนเด้
มาเออไว้
เขาเพิ่นนอนเลยเขา
อืม
เขาเพียงในแนวมัน
เข้า
จำชีวิต
คำสิบเอ็ด
อืม
แม่เรียกง่าเหมือนดิ
อืม
ยางนอนแล้วหน้าน่ะ
นอน
อืม บักอินโปงนอนเฮือนน่ะ
อืม บ่นอนเลยมัน ไก่กา
อืม
ไม่ขบวนเหยียบในบ้าน
อืม
ไม่แพ้ มีหมูมีเบะมีงัวอยู่นั่น
อืม
มันโตหัว
ข้าวข้าวปลาทำพิษเนี่ย งัวน้อย
มาให้
มาเด้อมาเด้อ
เข้ามา
ลงมือหนึ่งเลยนะนี่
<laughs> เอาเลยไปแล้ว
กินเลยไม่ยากหรอก
นี่พี่ในหัวเจ้าเนาะ
อืมก็จะ ย่ำก็
ว่าว่าคนยังกระตึกกระตึง บ่มีหยาให้กินจ่อย
ลูกวิ่งมันตายเบิด
ลำกล้วยมา
ฮะ
มันมีเขาจะปลาลำกล้วยตัดนะ มาแล้วบดบดมีไผ่ในนี่บดบด บดละเอะใช้สาดใช้หยังมันกิน งัว
อืม
คือกับว่า
มันหัก
เอาบ่ ไม่ยังไม่ลูกบ่ได้
มามาลูกมามา
ข้าว
ข้าวกันในลูกค้าน่ะเอาข้าวเจ็บๆนี่ อืมอืม
กินฮะกินฮะ
คิดไปแล้ว
สั่งเลยเรื่องว่า
ที่นั่งอยู่บ่
มันดูมันแจกหัวเลย
สั่งเลย
อืม
นำมา งามงามเออได้ของเล่นนะอืม
แต่คงดีไอเต้
ก็อย่าแล้วบ่
อืม
ถูก
ดิคือเจ้าของเช้าถูก
หลายแท้ ยาเลย
เพิ่นจะไปกินดอง
อืม
กินกินเผื่อท้องก็ดีซื้อ
อืม
อืมมีมอนมีมอนล่มเนาะ
อืม ว่าก็นอนยังไงอ่ะ หืม บอก
เด็ดเอา
เอาตัวได้
เด็ดเอา เด็ดเอาคือบอกเป็นแต่
อืม
เอาเจียวอันหนึ่งอันนี้เจียวเอ้ยคอยขึ้น
ภาษาเราจับอยู่ตัวนี้
จำเป็นตัวอะไร
ตัวนี้
อืมกินเข้าไป
อืม ตัวอะไรก็จำจำแล้ว
ตุ้ยตุ้ยไปอยู่มันเลยลงไปคนเหรอ
ง่ายไปแต่พี่หันละไปได้ผลตายเบิดมิจะรู้ตลอด
เออ
มิจะได้ไปแต่พี่ละ
แต่คน
ร้องบักเลยก็ว่าไง นอกมีช่วยเนาะ
เออ
ของตายปีหัวปีได้สี่สี่ไปแต่พี่
อืม
ไปได้อยู่ผลบ่ย่างพอคน
เนาะ
อืมได้อยู่ผลจะช่องสามผลหักบ่ย่าง ตายเบิด มาจักเฮ็ดบดประจัก มาอื่นเนี่ยบ่ฮะ
อืม
จะมาสารพัด
ผักหวานเลย
อืม
กินได้
มึงอย่านะหำ
กินได้ไหมมันแซ่บ
เอาไปถ้าว่าการดูดวนแจ้งกันเนาะ
บกหมดเลย
อืม
อืม
บกในมันนอน
อืมอืมอืม
ไปยังไปกระเสาเด้อ
อืม
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
มันบอกแล้วสิเมื่อน้ำโมงบอก
สบายดีจ้า